สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีปัญหาที่ผิวไม่กระจ่างใสสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะสูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ขมิ้นนะคะในส่วนของขมิ้นก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้ขมิ้นอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะคือน้ำตาลนะคะตัวนี้คือน้ำตาลทรายแดงใครมีน้ำตาลทรายขาวก็ใช้น้ำตาลทรายขาวเลยนะคะในส่วนของน้ำตาลก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกอย่างง่ายดายนะคะ ช่วยเผยเซลล์ผิวใหม่ให้ออกมาให้ขาวอย่างกระจ่างกระจ่างใสนะคะทำให้ผิวของเราขาวนวลเนียนนะคะก็จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำตาลอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือเบบี้ออยจอนสันนะคะเราจะเติมเบบี้ออยจอนสันเพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะในส่วนของเบบี้ออยจอนสันก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้เบบี้ออยจอนสันอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตนะคะใครจะใช้โยเกิร์ตรสอะไรก็ได้เลยนะคะในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาผสมให้เข้ากันนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราผสมให้เขาเข้ากันดีแบบนี้เลยนะคะ คนใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ พอกหนาๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้พอกหนากว่านี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ